ดีจ้า
วันนี้แอสโซลีนก็จะมานำเสนอ deck สมิงจักรกล สีขาว
ใช่เหรอ
concept ใหม่คอนเซปต์มิลาด
ใช่เหรอ ต่อไปเอ็กแลของบล็อกนี้เลย
เอ็กแลสามใบเหมือนกัน
คนเนี้ยเก่งใช่คนเนี้ยเก่งนะ อ่ะคุณบอกว่าพี่ครับผมไม่มีใบนี้ แล้วใบนี้เรามีไหมใบนี้ก็ได้ อ่ะอันนี้กันมืออันนี้กันเด็กวิ่ง ถ้าสมมติไม่มีอะไรแบบไม่มีอะไร ของเก่าไม่มีอะไรแบบเริ่มแบบภาคใหม่ล่าสุดเลยก็ ใส่ตามนี้ไปก็ได้
ก็ใส่ไป
ใช่
โลกแดงครับโลกแดง โลกแดงครับโลกแดง จ่าย3ครับเอ็มเพลเลอร์ แอทแทกสเต็ปครับ
เซิร์ฟสวยงามนะครับ
โจมตีเป็นเซ2เจม
จ้ะ ไหลจ้ะ
แอทแทกสเต็ปครับ ตี
โอเค
ไอ้เหี้ยคือ
เป็นเซ
ดูจอยูทูบ
ไม่มีอะไรตายแล้ว
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่มีอะไรเลยมือเนี้ย
นี่อะไรวะเนี่ย
มือไม่มีอะไรมีเบฟอะไรไงอ่ะ
เหลือเวลาอีกนิดหน่อยคุยกันได้
ใช่ถามกันเรื่องนี้ก็ได้ครับพร้อมตอบพร้อมตอบ
แอสโซลีนไม่มาอีกหลายอาทิตย์นะครับผม
งานผมรัดตัวครับช่วงนี้ <laughs> ไม่ช่วงนี้ช่วงหลังๆจะรัดตัวกว่านี้อีกทีนี้
ก็ตามแล้วนะครับเพราะงั้นเราก็ต้องรอเขาว่างถึงจะมาทำให้
ใช่
หลังๆน่าจะไม่ได้ออกไลฟ์เยอะถ้าเกิดว่าต้องทำจริงๆก็อาจจะมีคลิป
ต้องเติม
มาเป็นคลิปให้
ถ้าต้องทำเหมือนขาวแม่งจะเล่นได้อย่างเดียวชุดนี้
ใช่ข่าวบอกนี้ได้แค่อย่างเดียว
ทอสอะทอส
พอก็พอเล่นได้
เดี๋ยววันศุกร์เราจะเป็นสายหลักตามที่มันกำหนดให้ในบล็อก57ก่อนอย่างอื่นนี่ค่อยว่ากัน
เดี๋ยวจะมี
มีแน่ไม่ต้องห่วงครับมีให้ดู
เดี๋ยวจะมีเขียวของแอดโฮด้วยนะครับผมว่าเดี๋ยวใครจะได้ฟังแอดโฮพูดยาวๆนะครับผมตอนนี้ผมปล่อยมันตายใจไปก่อน
ว้าว
เอาเด็กเหลืองครับรอครับรอเหลืองมีนะเหลืองมีรอ
อะไรอ่ะ
ทำไว้แล้วนะ
ใช่ไหม
แปลว่านะฮะแปลว่าในแชทนี้นะครับในแชทไลน์นี้ไม่มีใครสนใจขาวนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไม
ไม่มีสายขาวนะครับ
น้อยใจ
อย่าน้อยใจ
แอดโซลีนน้อยใจ
อย่าน้อยใจ
ตอบแอดโซลีนเดี๋ยวนี้
มีสายอื่นไง
แฮชแท็กเลยปอบแอดโซลีน
เออ
save โซลีน
save โซลีนนะฮะผม save โซลีน สนตะแดงครับอ๋อนี่ไรโชว์ขาวเหรอเจ็บ
เฮ้ยทำไมทำไรอย่างนี้
เจ็บ
เป็นไงเป็นไง
เป็นได้แค่แซดแมนเพราะเธอ ไม่สนใจ
เป็นไงกูไม่ไลฟ์แล้วไม่ต้องดูคลิป
เจ็บ เอ้ย
เอ้ย
ตอนเล่าขี้
ท้อ
งอน
แยมา
ไม่มี
แล้วนะ
สุด
ท้อ
งอนแล้วนะ
แล้ว
ไม่มีนะท้อไม่มีนะไม่ทำแล้ว
เซฟ
เฮ้ย
โซลีนนะแฮชแท็กนะฮะ SaveSoline ครับตรงนี้
เซฟโซลีนนะเซฟโซลีน
เจ็บคุณเทนพูดงี้เจ็บ
ลงไปดิ้นแล้วเนี่ย
ใครจะรับผิดชอบความรู้สึกของแอดมินผมคุณ
ให้มันตายเลยฮะ
ส่งทีมกูเนี่ยทีมกูกลับไปแล้วนะ
โอ้
เฮ้ย
โอ
ทำไมพี่ใจน้อยจังวะ
้ นี่น้อยใจ
เอากูมาทำอะไรตรงนี้
เป็นได้แค่แซดแมน ก็เธอไม่สนใจ
โอ้ save โซลีนเลย
เฮ้ยแต่ก็ได้ 3เกมนะได้3เกม
ยังมีเกม3
เอ้ย
จริงๆอันนี้คือเรียกว่าอุบัติเหตุเนาะอุบัติเหตุเพราะว่าเวลาเล่นกันจริงๆนะผมไม่เคยชนะเขา
เฮ้ย
แล้วโชว์แล้วพลังหมด
พยายาม save พยายาม save
หมดพลัง
เฮ้ยจริงๆผมไม่เอาจริงๆตั้งแต่รอบของชุดเลนดักโน่กับเจอกับเจ้าหญิงน้ำแข็ง
มีอะไรมือป๊อกกับมือเน่า
ไม่เน่าก็ป๊อกครับมี2อย่าง
ใครอยากเจอแอนโทลีนนะครับก็บอกก่อนผมจะได้บอกว่าไม่ต้องแตกเด็กนะฮะจัดอะไรจัดมาเลยไม่ต้องซ้อมด้วย ครับ
กูว่าวันนี้ไม่ใช่วันของกูอ่ะ
เป็นได้แค่แซดแมน ก็เธอไม่สนใจ
เอ้า
ยังไม่จบนี่คือคนมูไม่ออนคุณผู้
บ้าเลย
ยังคงน้อยใจ
ชมนะฮะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเหมือนเล่นอะไรกันไปก็แม่งไม่ได้เฮียอะไรด้วย
ไม่ออนแน่คุณดูดิ
เฮ้ย เฮ้ย
คุณผู้ชม นี่คือคนดูไม่ออน
นี่ฮะ เวลาแอดโซลีนหมดใจกับการนะฮะอารมณ์ประมาณนี้
เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยเขาก็จะพ่นควันออกมา
เออดูดโสมแล้วนั่นน่ะ
จากทวารทั้งห้านะฮะ
เขาจะโมโหมากนะครับควันออกปาก
ควันออกปากทำไมอ่ะทำไมคุณต้องซีเรียสอะไรขนาดนั้น
ผมว่า
เออ
ก็เหมือนที่คุณแบบเวลาเราเล่นมุกแล้วมันไม่หาแม่งไม่ใช่วันของกูจริงๆว่ะ
ไม่ได้ฮะช่วงขาลงนะ
ไม่ได้จริงว่ะช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวแม่ง
ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดมากเนี่ย
มีมีมเดี๋ยวมีมีมน้อยใจกูในคลิป
ไม่ต้องห่วงครับผมเชื่อว่าเขาตัด
โอ้ย
Nice.
ซีโอกูนั่งจิกขาแล้วเนี่ยขำขำเลยขำ
ชอบเวนี้เวน้อยใจ เฮ้ยผมเป็นคุณคุยกันอะไรวะ Key Spirit เห็นแต่ละใบโห
อ๋อ
อ๋อ
เนี่ยแอตโซลีนเขาบอกน้อยใจเพราะเขาไม่อยู่ในนั้น
มาคืออยาก มีแบบ
ไปแล้วทำงานแล้ว
ผมไม่อยู่อ่ะ
เฮ้ย
สปอตไลท์ครับ
ทำงานแล้วไม่อยู่แล้ว
โอ
เฮ้ย
้
เป็นได้แค่แซดแมน ก็เธอไม่สนใจ
อันไหนไหนลองไหนลองครับแอตโซลีนครับ
เออ
Key Spirit ของคุณคือตัวไหนฮะ
อะไรแอสโตมี2ตัวใช่ไหมครับ
ใช่
ผมมี2ตัวเหมือนกัน
อ่า
ตัวแรกตัวอะไรวะอ๋อสไตรเกอร์ใช่เหรอวะ
จบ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 
ชื่อสไตรเกอร์สไตร
เออ
เกอร์ไอเกนชินคอน5เกนชินถูกแล้วเกน
จริง
เกนชินอิมแพค
จิคอน 5
กินจิ
กู
กินที่
เป็นได้แค่แซดแม ก็เธอไม่สนใจ
ครับกาชา ไปแล้วครับแต้มแอคนะฮะ
เออ
แม่งพี่วันจริงวะ
ไม่ไหวอะวันนี้มึงนอนไม่เต็มอ่ะคุณ
เกนจิคอนห้าเกนจิคอนห้าเกนจิคอนห้า
ไม่ใช่อ่ะวันนี้ สไตรเกอร์
อืม
ไอที่
อดีตสไตรเกอร์
ที่มันลุกได้ที่มันฟันเบิร์ดได้ ตัวอีกตัวเฟลิกซ์ตัวเฟลิกซ์เป็นเลิฟคนนี้
อ่าโอเค
โอ้จันไรทั้งคู่เลยนะฮะคอ5คอ6เล็กๆนะฮะแต่แบบจันไรตัวจีนนะเป็นลิกนี่
ใช่
เออ
นะต้องเป็น
ใหญ่ๆไม่เล็กชอบ